สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะมาสอนทำซอสพิซซ่าแบบโฮมเมดนะคะ สูตรง่ายๆ หอมอร่อยไม่เหมือนใคร จะทำทานหรือทำขายก็อร่อยง่ายๆเลยจ้า ก่อนชมมาให้กำลังใจกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะ สูตรเครื่องปรุงซอสพิซซ่าแบบโฮมเมดแม่ผึ้งได้ใส่ไว้ให้อย่างละเอียดแล้วนะคะ สามารถจัดเตรียมได้ตามนี้เลย สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยจ้ะ ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที เราก็จะได้ซอสพิซซ่าโฮมเมดนะคะ ที่มีรสชาติหอมอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยจ้ะ มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกแม่ผึ้งก็จะใส่เนื้อมะเขือเทศกระป๋องนะคะ แม่ผึ้งใช้ยี่ห้อบรูคหรือจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ 1 กระป๋อง ซอสมะเขือเทศใช้ยี่ห้อโรซ่าค่ะ เพราะว่ามีเนื้อที่ละมุนแล้วก็รสชาติอร่อยกลมกล่อม แม่ผึ้งจะใช้ 1 ถุงเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นน้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือ 5 กรัมจ้ะ น้ำเปล่า 400 กรัม อันนี้แม่ผึ้งแบ่งใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ในการปั่นเนี่ย ปั่นได้สะดวกมากขึ้น ซอสพิซซ่าสูตรนี้นะคะ หอมอร่อยตรงที่มีเนื้อมะเขือเทศสดๆที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ นำทุกอย่างไปปั่นรวมกันนะคะ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยไม่ต้องละเอียดมาก ใช้เวลาปั่นประมาณ 2-3 นาที เราก็จะได้เนื้อซอสนะคะ ที่มีความเข้มข้น หอมแล้วก็สีสวยน่าทานแบบนี้จ้ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ผึ้งก็จะเทลงหม้อแล้วก็นำน้ำส่วนที่เหลือค่ะ เทผสมลงไป นำซอสไปเคี่ยวใช้ไฟปานกลาง ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คนอาจจะไหม้ที่ก้นหม้อได้ พอซอสเริ่มเดือดเบาๆ แม่ผึ้งก็จะใส่ในส่วนของออริกาโนลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ จะทำให้ซอสมีกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ เมื่อซอสของเราเริ่มสุกแล้วก็เดือดเบาๆ ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆ ส่วนตัวเนื้อซอสก็จะมีความเข้มข้นหอมฉ่ำแบบนี้เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอสพิซซ่าโฮมเมดสไตล์ครัวแม่ผึ้ง ต่อไปนะคะก็มาดูวิธีการเก็บแบบง่ายๆ เมื่อซอสคลายเย็นลงแล้วแม่ผึ้งก็จะนำมาใส่ในส่วนของกล่องนะคะ แบ่งใส่กล่องพลาสติกเอาไว้ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นได้ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะสำหรับซอสที่ทำสดใหม่ๆแบบนี้ ในการเก็บแช่ตู้เย็นสามารถเก็บซอสไว้ในช่องธรรมดาได้เลยจ้ะ เวลาที่เราจะทานพิซซ่านะคะ เราก็สามารถที่จะนำซอสมาทาบนแผ่นพิซซ่าแบบนี้ ตกแต่งหน้าแล้วก็นำเข้าอบ เพียงเท่านี้ก็จะได้พิซซ่านะคะ แบบโฮมเมดชีสยืดแสนอร่อยแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปการทำอาหารง่ายๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ ติดตามครัวแม่ผึ้งนะจ๊ะ